โซโล่เลยต้อง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมเสือแบล็ค ท.พราน49ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องยินดีกับชัยชนะ แล้วก็โบนัส แล้วก็ contract ไปลุย ONE ใหญ่
ครับ
วันนี้นี่ต้องบอกว่าสองเด้งเลย
ครับ
พูดมาตลอดเลยว่าเรายังไม่ดีพอ จบไฟต์นี้ดีพอยัง
ก็ต้องขึ้นไปพิสูจน์ตัวเองบนเวทีระดับโลกอีกทีหนึ่งครับแต่ก็
พิกัด 145
ใช่ครับผมก็ต้องกลับไปซ้อมให้หนักกว่าเดิมครับเพราะว่าถ้าได้ขึ้นไปแล้วต้องมีคู่ต่อสู้ที่เก่งแล้วก็แข็งแกร่งกว่านี้ครับต้อง กลับไปฝึกให้หนักกว่านี้10 เท่าครับ
ต้องบอกว่าโบนัสครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนาะ
ครั้งที่4ครับ
ครั้งที่สี่จากการบู๊มา
ใช่ครับ
5 ครั้งมา6 ครั้ง
4 ครั้งครับ
4 ครั้งได้หมดเลย
ใช่ครับ
ตามขวัญตามคาดเลย
ครับ
แล้วก็ที่เคยพูดไว้จะไปต่อเติมค่ายเอาเวทีลงนี่ได้ลงไหมรอบนี้
วันนี้ได้ลงแน่นอนครับ
แน่นอนนะก็ครบสูตรแล้ว
ครับผม ครบสูตรแน่
เด็กที่ค่ายมีกี่คนแล้วตอนนี้
ก็รวมๆก็20 กว่าคนได้ครับ
ก่อนอื่นกลับมาที่รูปเกมวันนี้ก่อนเลย
ครับ
ทำไมจบเร็วเหลือเกิน
ก็ ผมตั้งใจมาออกอาวุธให้หนักทุกลูกครับออกขู่คู่ชกต่อสู้ไปเรื่อยๆครับแต่ว่าไม่คิดว่าเกมจะจบไวขนาดนี้เพราะว่าคู่ชกก็แข็งแรงแล้วก็เก่งมากครับ
โดนอะไรบ้างก่อนจะได้ลูกนั้น
ก็โดนหมัดโดนศอกโดนเตะขาด้วยครับ
ล้มไปทีนึง
ใช่ครับ
ก็ต้องบอกว่าก็ตั้งใจมาปิดเลยวันนี้
ใช่ครับเพราะ
ตั้งใจยกหนึ่งไหม
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาน็อกครับแต่ว่าผมกะว่า
ยกไหน
ผมคิดว่าจะมา ออกเรื่อยๆครับเพราะว่าคู่ชกเขาเป็นมวยตัวใหญ่แล้วก็ปอดใหญ่ด้วยเขาไม่หมดแรงครับผมก็กะ มาเอาลูกหนักเข้าสู้ครับ ก็3ยกก็ต้องมีสักทีหนึ่งที่ต้องโดนครับ
ปล่อยหมัดเต็มท้องเลย
ใช่ครับ
ลูกนั้นต้องบอกว่าถ้าโดนไปเนี่ยคิดว่าเขาจะลุกไหม
ก็โดนเต็มๆครับก็ไม่น่าจะลุกไหวครับเพราะว่าผมก็ซ้อมลูกนี้มาโดยเฉพาะครับ
ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าได้ไปวันใหญ่เต็มตัวแล้วน้ำหนักที่ตั้งไว้145นี่จะเพิ่มหรือจะลดหรือว่าโยพิกัดนี้เลย
ก็จะเอาพิกัดนี้เลยครับเพราะว่า พิกัดนี้คือน่าจะดีที่สุดแล้วครับ
หลังจากหมดไฟต์นี้นี่คิดว่า ขอเวลาเก็บตัวฟิตซ้อมอีกกี่ไฟต์ถึงจะมาลุย ONE Fight Night หรือ ONE Championship ได้เนี่ย
ก็ผมชกเสร็จผมก็จะพักผ่อนสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะเริ่มกลับมาซ้อมนะครับ
พูดถึงตอนที่เราประกบนะฮะประกบขึ้นมาแล้วก็รู้ข่าวรู้รูปร่างของคู่ต่อสู้เนี่ย
ครับ
ซึ่งส่วนสูงนี่ต่างจากเราเยอะ
ใช่ครับ
หนักใจไหมครับ
ก็พอแล้วผมรู้ว่าผมได้ต่อยกับใครผมก็ไปศึกษาแล้วเขาก็เป็นมวยที่โอ้โหไม่ธรรมดาครับผ่านมวยในยุโรปมาต้นๆทั้งนั้นเลยครับผมก็ มีกังวลแล้วก็เครียดครับว่าเราจะเอาลูกไหนให้ถึงตัวเขาก็เอาวิดีโอให้เทรนเนอร์ดูเทรนเนอร์ก็แก้เกมให้เขาจะมีลูกถีบอะไรพวกนี้เขาก็บอกว่า ถ้าปัดก็ได้แค่ปัดแต่ถ้าจับเราจะได้ต่อยด้วยผมก็เน้นจับขาครับเวลาเขาถีบก็จับขาให้แน่น แล้วก็ออกเน้นๆครับ
แสดงว่าการจับขาและออกอาวุธเนี่ยคือเป็นหนึ่งในแผนการของเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับอันนี้พอจะ
ก็ผมเห็นว่า เวลาที่ผมดูผมไปศึกษาวิดีโอเก่าๆเขาเป็นมวยที่ถีบแล้ว ทุกครั้งที่คู่ชกเขาปัดก็ได้แค่ปัดครับผมก็มองว่าถ้าผมปัดก็คงได้แค่ปัดแต่ลองมาเปลี่ยนเป็นจับดูบ้างจับแล้วต่อยดีกว่าครับผม
อย่างเช่นการถีบแล้วก็อย่างเช่นที่เขาออกอาวุธใส่เราอะนะเราจับแล้วก็ต่อยอันนั้นเป็นไม้แรกช็อตแรกเลยไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือมัน
ก็เวลาที่เราก็เทรนเนอร์ ให้ผมถามว่าจับแล้วก็เหวี่ยงไปข้างๆครับเพื่อที่จะไม่ให้เขาออกอาวุธได้แล้วก็ออกครับ
ก็ถือว่าตามเป้าที่ซ้อมมา
ใช่ครับ
ถ้าคิดว่าไม่ลูกนั้นไม่น็อกก็พยายามจะทำแบบนั้นไปเรื่อยๆ
ก็ทำเรื่อยๆก็มันมีก็ซ้อมมาหลายลูกอยู่ครับแต่ก็ เน้นหมัดโดยเฉพาะครับ
หลังจากที่เราได้สัญญาชกในรายการ ONE หลักแล้ว
ครับ
พิกัดที่เราชกก็คงจะ145เนอะ
ใช่ครับ
คราวนี้มีมองหรือว่ามีคิดไหมครับว่าคู่ต่อสู้ในพิกัดนี้ของเราเนี่ยคนไหน เป็นคนที่น่าจับตา
อันนี้ผมก็ไม่รู้ตอบไม่ถูกเหมือนกันครับก็ในเวทนี้ก็มีแต่ตัวเก่งๆมีแต่ ของแข็งๆนั้นเลยครับก็แล้วแต่ทีมงานจะจัดมาให้ครับผมก็พร้อมได้ขึ้นไปแล้วก็พร้อมบวกแน่นอนครับพร้อมแน่นอน
สุดท้ายนี้ครับสุดท้ายนี้ฝากถึงแฟนๆที่รอเชียร์เสือแบล็ค ยิ้มหวานหน่อยครับ
ก็ ฝากขอบคุณพี่น้องแฟนมวยทุกคนครับที่ช่วย เป็นกำลังใจให้เสือแบล็คแล้วก็ช่วยติดตามเสือแบล็ค แล้วก็ส่งกำลังใจให้เสือแบล็คตลอดมาครับวันนี้ก็เสือแบล็คได้ ทำผลงานสำเร็จไปอีกไฟต์แล้วก็ได้สัญญาไปลุย ONE ใหญ่ก็วันนี้ก็ดีใจมากครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยเป็นกำลังใจครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ